อ่ะมารับเงาะเพิ่มครับวันนี้หลังจากที่ครั้งที่แล้วเอาไปปลูกแล้วยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับอ่ามันจะมีสองเหรียญราคาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าร้านเดิมครับก็คือร้าน
ทวีทรัพย์พันไม้ครับผม
ทวีทรัพย์พันไม้อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับถ้าเรามาจากทางปราสาทอำเภอปราสาทหรือมาจากทางกรุงเทพจะอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ
ก่อนที่จะถึงวิทยาลัยการอาชีพ
ใช่ครับ
เข้าสู่ตัวอำเภอสังขะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บเจอร้านแรกเลยอยู่ด้านซ้ายมือเนาะ
ใช่ครับทางขยาย ช่วงทางขยาย
อ่า ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดจะกลับบ้านก็แวะแวะมาดูได้มีอะไรบ้างครับ
มีเงาะ มีทุเรียน มีลำไย มีทุกอย่างครับ ผลไม้ฝรั่ง
อ่า
ลองกอง มังคุด มีหมดครับ
ไม้ผลเกือบจะทุกอย่างแล้วก็จะมีพวกยางนงยางนายูคาก็มีเนาะ
ครับ ยูคาก็มีครับ
ยูคาก็จะอยู่ด้านนู้น
ยางพาราก็มีครับผม
ยางพาราก็มีอ่ะตอนนี้คือที่ผมสนใจคือเงาะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นต้นขนาดนี้เนี่ยต้นขนาดนี้
<laughs> ครับ ครับ
ความสูงก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆเนาะ
เม็ดนิดๆครับ
เมตรนิดๆนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่ร้อย
ครับ ร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยสามสิบบาทหน้าร้านร้อยสามสิบถ้าเกิดว่าซื้อเยอะๆอาจจะต่อรองกันได้อาจจะมีลดอยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่อยากจะได้อย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างจังหวัดมีจัดส่งไหมครับมีส่งด้วยราคานี้ไหมครับ
ครับ ก็มีรถ ครับมีรถ ครับ ครับ มีส่งครับ อ่า ราคานี้เลยครับ
ราคานี้เลย
ใช่ มีบวกค่าส่งนิดหน่อยแค่นั้นครับ
บวกค่าจะส่งก็ลองต้องลองทักมาถามเจ้าของร้านดูว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นอยู่แถวร้อยเอ็ดอยู่แถวอุบลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองทักมาถามดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นต้นใหญ่นะวันนี้ผมจะเอามาต้นใหญ่
ครับ อ่า ต้นใหญ่รุ่นนี้ก็สองห้าศูนย์ครับ
ต้นใหญ่ไปปลูก
สองร้อยห้าสิบ
อ่าต้นใหญ่ขนาดนี้คือเกือบจะสองเมตรเนาะ
นี่ครับ เกือบสองเมตรครับ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแบบนี้
สูงกว่าผมอ่ะ <laughs>
อ่า ขนาดนี้คือสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่า มันจะมีแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นต้นละร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยห้าสิบก็ได้แล้วแต่เราอยากจะเลือกวันนี้ผมก็จะเอาทั้งสองรุ่น
ครับ ครับ
ทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กนะครับมีด้านหลังขอพาไปดูหน่อยครับ
ครับ อ๋อได้ครับ
อ่าด้านด้านหลังอ่ะเดินไปดูกันเลยด้านนี้มีฝรั่งด้วยฝรั่งไส้แดงไงที่เขาว่ากันนี่ต้นละเท่าไหร่ครับฝรั่งไส้แดง
ปึ๊บ ฝรั่งไอหงเป่าซือใช่ไหมครับร้อยสามสิบบาทครับ
ของเป่าซื้อใช่ครับ อยู่ตรงไหนครับ
ไอตัวนี้กิมจู ไอตัวนี้ห้าสิบครับ
ตัวนี้ต้นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
เนี่ยฝรั่งต้นละห้าสิบบาทอันนี้เป็นแบบฝรั่งกิมจู
กิมจูครับ
ไร้เมล็ดไหมครับ
ครับ หงเป่าซืออยู่ข้างหน้าไรเมล็ดครับ
อันนี้ไร้เมล็ดเนาะ อันนี้ไร้เมล็ด
ห้าสิบบาท ความสูงเนี่ยครับ
ต้นละ ห้าสิบบาทความสูงก็อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบโดยประมาณเดี๋ยวเราไปดูไอ้หงเป่าซื้อที่กำลังฮิตๆกันอยู่ในขณะนี้
ครับ นี่ครับ หงเป่าซือจะอยู่ริมฝั่งนี้เลยครับ
หงเป่าซื้อ หงเป่าซื้อใบจะใหญ่ๆใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คุณ อืม
หงเป่าซือ แล้วก็มีพันธุ์หงเฟยรี่ พันธุ์แตงโมครับ นี่หงเป่าซือ
อืมหงเป่าซื้ออ่าขอดูสักต้นหนึ่งนะครับ
ครับ ปึ๊บ
สูงขนาดไหน
ความสูง ปึ๊บ
หงเป่าซื้อนะครับต้นละกี่บาทนะครับ
หงเป่าซือหนึ่งสองศูนย์ครับ
ต้นละร้อยยี่สิบบาทโอ้ต้นสูงเลยครับเนี่ย
ครับ
ร้อยยี่สิบบาทหงเป่าสือขนาดนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์
ออนไลน์ครับ
ถ้าออนไลน์ค่าจะส่งประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ากล่องหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทครับ ร้อยหกสิบบาท
กล่องหนึ่งร้อยหกสิบบาทถ้าเอากล่องหนึ่งมันได้กี่ต้นนะ
กล่องหนึ่งแล้วแต่จะสั่ง สั่งน้อยก็ราคานี้ สั่งเยอะก็ราคานี้ สิบต้นก็ ราคาเดิม
ละสิบต้นก็ราคาเดิมหมายถึงค่าจัดส่ง
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าเราสั่งซื้อสักห้าต้นสิบต้นมันก็จะค่าจัดส่งมันราคาเดิมใช่ไหม
ราคาเดิม ถ้าสิบต้นค่าส่งเกินออกให้
อืมอ๋อนะครับก็ลองทักมาดูแล้วกันนะครับเนี่ยหงเป่าสือฝรั่งไส้แดง
<laughs> ครับ ครับ
นะครับต้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อืมอันนี้คือหงเป่าสือร้อยยี่สิบนะผมได้ไปละสองต้นวันนั้น
ครับ
ไม่ใช่สองต้นนี่ประมาณห้าต้นนะครับ
รุ่นใหญ่ข้างหน้าพร้อมออกลูกก็มี
นี่ไอติดลูกก็มีใช่ไหมอันนี้บริเวณด้านด้านข้างมาดูกัน
<laughs> ใช่ ครับ
อันนี้มะไฟหรือเปล่าครับนี่
มะไฟครับมะไฟอยู่ล็อกหลังเยอะอยู่ครับ
มะไฟมะนาวแล้วก็จะมีองุ่นโอ้เยอะเลยครับเฮ้ยมังคุดมังคุดนี่นี่อันนี้น่าสนเลย
องุ่นครับ
มังคุด
ครับ
ต้นละเท่าไหร่ครับนี่มังคุด
มังคุดรุ่นนี้ราคาสองร้อยครับ
เนี่ยมังคุดต้นละสองร้อยต้นใหญ่นะดูใบเขาเนี่ย
ครับ
ใบเขียวมากครับมังคุดต้นละสองร้อย ด้านหลังอันนี้เป็นอะไรครับนี่
อันนี้มะนาวไอ้แป้นพื้นบ้านครับแป้นไข่แป้นลำไพ
อืมมะนาว
แป้นหอมครับไอ้ตัวนี้ร้อยเดียวครับ
ต้นละร้อย
ครับ
อืม
ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้
ฝั่งด้านนู้นไฮไลท์มันจะอยู่ด้านนู้นมาดูด้านนี้ครับทุเรียน
ทุเรียนครับ <laughs>
อันนี้เป็นทุเรียน
ทุเรียนหมอนทองครับ
หมอนทองฝั่งด้านนี้ต้นละเท่าไหร่ครับนี่
หมอนทอง ไอ้รุ่นนี้ร้อยหกสิบบาทครับ
ต้นนี้ร้อยหกสิบ
ครับ
ร้อยหกสิบความสูงก็น่าจะประมาณหกสิบเซนโดยประมาณ
ครับประมาณ
ตามที่เห็นครับราคาเดียวกันไหมครับ
ราคามันจะเป็นสองล็อกครับแล้วก็ฝั่งนู้นสองห้าศูนย์ครับจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบอ๋อมันก็มีหลายราคาท่านต้องลองมาเลือกดูเนาะ
ตัวนี้รากจะแข็งแรงครับ ครับ เอียนรากเขาจะคนละเบอร์กันแต่ว่าทรงสวยครับอืม
อืม อันนี้เป็นทุเรียนเสียบกิ่งไหมครับหรือไงครับ
เนี่ยครับดูรากแข็งไหม
โอ้
<laughs> อย่างนี้เลยใช่ครับ
ถือได้อย่างนั้นเลย แสดงว่ารากต้องแข็งแรงถึงได้ถือได้ขนาดนี้
แข็งแรงครับ รากเยอะตัวนี้ <laughs> ถือได้เลยครับ
อืมนะครับเป็นแบบนี้ถือได้เลยเนาะ
ครับผม
กลัวว่ามันจะหลุดนะครับนี่เป็นแบบนี้
หลุด
อืมขนาดนี้คือสองร้อย
ห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับหรือจะเลือกเป็นต้นละร้อยกว่าบาทก็ได้
ร้อยหกสิบบาทก็มีครับแล้วก็รุ่นไม่ถึงร้อยก็มีฝั่งนู้นครับแปดสิบบาท
นะครับ อ่าด้านไหนครับแปดสิบบาท
ทางแถวริมเลยครับสวยเหมือนกัน ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมยกมาให้ดูก็ได้ครับ
โซนด้านนู้นต้นละแปดสิบบาทต้นเล็กๆก็ได้ครับด้านนู้น
อ้อมมาฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับปึ๊บ
อืม อ่าเดินไปดูด้านนู้นกันครับ ทางด้านนู้นต้นละแปดสิบบาท โอ้โหไปไม่ได้แล้วครับเละ
<laughs> เล็ก
อ่าซูมๆดูก็ได้ครับก็อยู่ที่ประมาณนั้นหลายราคาครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะ
ครับ นี่ครับ
นี่อันนี้คือต้นละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับ
อืม
แบบสูง
ไปดูหลายสวนเขาก็บอกว่าเวลาเขาซื้อทุเรียนมาปลูกก็ต้นละขนาดนี้แหละต้นละแปดสิบบาทสุดท้ายอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ว่าเราจะดูแลใจใส่และสภาพพื้นที่ของเราจะเหมาะหรือเปล่านะครับโอเคครับ
ครับ มันต่างที่อากาศด้วยครับ
อืมอากาศดินน้ำเนาะมีผลทั้งหมดเลย
อากาศต้นผมเลี้ยงที่นี่ครับตั้งแต่เล็กแล้วก็ไอเวลาเขาไปปลูกมันจะความแข็งแรงต่างกัน ครับ
อืม อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็ได้เงาะไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูถ้าสนใจก็ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
ครับ ครับ เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด <laughs> หกโมงเช้าหกโมงเย็น
ไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทวีทรัพย์พันไม้อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวจะลงไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันครับเออ
ครับ ครับ
มีใน Shopee Lazada ด้วย
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้เนาะ
มีครับ ครับแปะลิงก์ไว้
อ่าทุกอย่างเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะท่านก็กดเข้าไปสั่งก็อยู่ร้านที่นี่แหละหรือถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
อาจจะโทรเข้ามาสั่งนะข้อมูลการติดต่อ
โทรเข้ามาสั่งก็ได้เหมือนกันครับ
ก็จะอยู่ที่หน้าร้านเดี๋ยวทักมาถามสอบถามแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูก่อนที่จะมีการจัดซื้อประมาณนี้
ครับ ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน